โตะไฟมีหน้าที่แค่อย่างเดียวเลยคือ แปะน้ำ หมู่แค่นั้นแหละ <laughs> แปะน้ำหมู่แค่นั้น โตะยาเอะโตะยาเอะโตะยาเอะแกงล็อกเก็ตแกงล็อกเก็ต อ๋อ <laughs> อ๋อโอเคโอเคนึกออกพอเข้าใจภาพแล้วชุดขาว <laughs> ชุดขาวเหมือนกันโอเคเข้าใจที่พี่เนจะสื่อแหละ <laughs> แกงล็อกเก็ต มันต้องมีตัวเล็กๆด้วยป่ะต้องมีเนียส
さあ、
มันต้องมีเนียสด้วยดิพี่ใครจะเป็นเนียสอ่ะเดียวหน้าเหรอ เดียวหน้าจะเป็นเนียสเหรอ
頼むよ、これ。
จบละ <laughs> จบละนี่ตัวละครยังไม่90สักตัวเนี่ย
頑張るよ。
โอเค
準備できたかな？みんなを守るからね。
เฮ้ยแว้นไปไหนอะแว้นไปไหนพี่
と、はびこる、さ、よっ。
เฮ้เรียบร้อย เฮ้ตายพี่ เดียวหน้าเดียวหน้า <laughs> เดียวหน้าบอกอย่าเอาฉันไปรวมกับพวกนั้นสิ ใช่เซลิงไม่อยู่กันเลยอะไรนึงนะนึงนะเดี๋ยวผมอ่านแชทนะขอจบพวกนี้ก่อน
熱々でしょ。
ปาดสิสับตัวไม่ติด สับตัวไม่ติดนะเพราะว่าทำไมเซียงหลิงยืนงงในดงเท้าเฉยเลย อะไรไพมอนไงพูดมาเหมือนกันเอ้ยไม่ได้มันไม่ใช่แมวไงไพมอนไม่ใช่แมวต้องเดียวหน้า ที่อาทิตย์
話が通じないなら、叩く。
ที่ว่า อ่ะนั่นหนึ่งอะใส่สกายเหรอโอ้ไม่เป็นไร ได้แหละเฮ้โปเกมอน TC มาแล้วใครจับไปจับนะครับโปเกมอน TC มานะ หน้าตาไม่ใช่เซียงหลิงไปอยู่กับ Raiden ถ้าเซียงหลิงไปอยู่กับ Raiden ก็ สนใจไอโตะเบอร์เจียนไหมล่ะไม่เอาแต่มันแย่งเป็นเน็ต ไอโตะเบอร์เจียนได้นะไอโตะโทมะอะไรเงี้ยไอโตะโทมะจงลี่แล้วก็ตัวไม้อะ ได้นะ อยากเล่นไหม ต้องถามว่าอยากเล่นหรือเปล่า ไอโตะเบอร์เจียนเดียวหน้าไพมอนเดียวหน้าซายุพูดมากเหมือนกัน โปเกมอนมาใครจับไปจับนะครับยูล่าC6มอนห้องล่างยังไม่ต้องล่องหนเลย มันเหลืออยู่แล้วนะถ้ามัน C6 อ่ะ <laughs> ประเด็นคือไม่ใช่ทุกคนที่จะมี C6 ไงน้องแชร์ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมี C6 นะพี่ในคนหนึ่งที่ไม่มี This is harder
はびこれ、信頼感度。
Oh baby, so this is harder,
みんな、頑張ってね。
so this is
えいと。
คือพวกพี่ช่วยมาอยู่รวมกันได้ไหมไอสองตัวใหญ่อ่ะ
いくよ。はっ。はびこれ。
ขอบคุณครับขอบคุณครับในที่สุดพี่ก็อยู่รวมกัน
出番よ。
ไม่เคยขอบคุณพี่เท่านี้มาก่อน
と、波の花が共に舞よ。えい。はっと。
ไม่เคยขอบคุณพี่มาก่อนขนาดนี้ เอ้เรียบร้อยนาทีเดียวโอ้โหมันไม้หมด เกรดไม้หมด หนูแอบอู้เดินไปหาอะไรกินมาเอ้ยนี่ไงเดี๋ยวพี่เสร็จนี้พี่ก็ไปเดินไปเลยไปนะเดี๋ยวผมดีลุกC6โชว์เอ้ยใจเย็นนะอันนี้คือมีอยู่แล้วหรือว่ายังไม่มี รักฉันเหลือเกินรักฉันเหลือเกินเอ้ยดีลุกC6เก่งนะเออถึงแม้ว่าจะเทียบกับ C6 ตัวอื่นไม่ได้แต่ว่าก็เก่งนะ Baby so this is harder ร้ายกว่าร้ายกาจสวัสดีคุณโอเกียครับสวัสดีครับร้ายกาจ
見切りました。ここより寂滅の時。
ตีสี่อยู่ตอนนี้เอ้ยตีสี่อยู่เหรอ อย่าเพิ่งมันหกเลยมันต้องสองรอบนะตู้ถาวรก็ยังดีเออแต่ตู้ถาวรก็ยังดีนะ ปุ๊บ R2 เอ้ยด่าแฟชั่นไงล่ะ
逃げ道はあります。
นายรู้จักด่าแฟชั่นหรือเปล่า
話が通じないなら叩く。
稲光、
ขอปาดหน่อยนะครับมาครับ
すなわち永遠なり。そこ。
วิโดดเร็วไป ผมไม่แทนตีนะ ผมแค่จะเอาดาบน้ำมาช่วยทำ damage เฮ้เรียบร้อย ตลอด4ตัวที่ผ่านมา5ดีลุก5ดีลุกเลยเหรอ มาเยอะจังมันมาทุกตู้พี่ คิดง่ายๆดีอย่างน้อยมันก็ดีกว่าน้องตัวเล็กนะเออน้องตัวเล็กนะดีกว่าน้องตัวเล็กนะคิดง่ายๆดีนะ หนูมีหอเจ็ดสองเอาไปขัดเกลาหรือเก็บแยกไว้นะเก็บแยกไว้ก่อนครับอาวุธ5ดาว ผมเชียร์เก็บแยกไว้ก่อนถ้าเกิดไม่ได้อวยตัวละครใดตัวละครหนึ่งผมเชียร์เก็บแยกตลอดนะ เพราะว่า ถ้าสมมุติเราอยากทำแยกจริงเราจะได้มีทางเลือกมากขึ้นเนี่ยเอ้ยสวัสดีคุณมรบนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมนะครับผม สับฟโลนะครับผมมาครับมาครับอย่างเงี้ยอุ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 ้ยเบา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 เพื่อน เบาเพื่อนเบาเพื่อน
逃さないで。いくよ。それ。
はびこれ。ふっ、芽生えよ。
มานี่มานี่อยู่งี้
と、
อยู่งี้
はっ、よっ。
อยู่งี้โอเค ชีชีที่3ครับเอ้ย ที่เราไม่พูดชื่อนี้นะ อะไรหนูอันนี้ดูล่านาฬิกา AR ดีไหมพี่วัด ดีถ้าทำถ้าไม่มี R เลยดีมากเออแต่ถ้าทำมี R ไว้แล้ว ไว้แบบว่าโอเคแล้วก็ไม่ต้องทำเออคือถ้าแบบว่า energy 100เลยแล้วจะเปลี่ยนนาฬิกา R เนี่ยดีเออดีเลย
ここより寂滅の時。
เออเพราะว่าถ้าเกิดกดติไม่ได้มันเบา <laughs> เออคือถ้ากดติได้มันแรงกว่าเสมอน่ะเออใช้คำนี้กัน
逃げ道はあります。
เพลงแบบมันนัวตอนระเบิดบึ้มบั้มตอนระเบิดบึ้มบั้มใช่ มันก็จะรัวๆหน่อยนะ นี่ก็จะเร็วๆหน่อยห้องนี้เพราะว่ามัน Raiden C2 ไงล่ะ
稲光、すなわち永遠なり。
ปาดปาด เมื่อไหร่มันจะตาย <laughs> ต้องใช้คำว่าเมื่อไหร่มันจะตายกันตอนนี้
裁きの雷。
ใส่โจมี R 103นะพี่วัดใส่โจมี R 123หรอ คือถ้า C6 อะไม่มีปัญหาแต่ถ้า C4 ถ้า C4 คือถ้าเพิ่มได้ก็ดีเออถ้าเพิ่มได้ก็ดีต้องดูว่ามันแก้รายชิ้นหรือแก้นาฬิกาจบดีกว่า
ここより寂滅の時。
มันอยู่ที่ว่ามันต้องแก้กี่ชิ้นเออมันอยู่ที่ว่า มันติดที่ชิ้นไหนใน ER เออต้องไปดูก่อนว่า ER ติดชิ้นไหน แต่มันรักผมจริงนะ C 4 20 C 3 3 C 2 8 C 1 23 C 0 0 C 0น่าจะเป็น2ถ้ามาเร็วก็อย่างน้อยก็โอเคนะคืออย่างน้อยถ้ามันมาเร็วมันก็ยังโอเคเอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับการใช้บริการนะครับคุณรีโซของผมมาครับยินดีการดันนะครับผม อนาคตแหละ เฮ้ใช้บริการครับคุณ ReSoLKuNG ผมมาครับยินดีก้าวดาวด้วยนะยินดีครับ